มันมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Guys, welcome to another video.
Mushroom.
โอ้สวัสดีจ้า
So have to buy anyway. I want to buy for mom, but
Really?
how we put in a hotel? กำลังขึ้นกันซื้อไว้มื้อนี้ผัดมันพักโรงแรมมัน
โอ้
เอ้ย
ไม่ไปไหนเนาะ รับมือได้สิ
ต่างกันยังไงคะอันแบบนี้กับแบบนี้
อันนี้ล้างเอาตัวนี้มาล้างขาย
ถุงเท่าไหร่นะคะ ค่ะ ไม่เหมือนของไทยเนาะของที่บ้านอยู่ หาได้ง่ายๆทุกคน ใส่
สวัสดีจ้า
ดีสวัสดี
สบายดีไหม
Thank you.
จี้ สวัสดีจ้า
กุดกี้ ให้เราเบิ่ง
This is from a buffalo shit
Ah,
underneath.
Dung beetle.
อันนี้มันยัง
ไม่กิน
ไม่กิน
ไม่กินเออ
ขอโทษขอโทษไม่กิน
แต่หนูกินหนูมัก
<laughs> โอ้
แต่หนูมักเนาะ
แซ่บเนี่ย นี่ก็มักมัก
โอ
มักห้นูกระดาษทอดกับกรอบได้ทอด
อันนี้มันน่ะกุจี้หวายแซ่บเลยเนี่ย
เท่าไร
50
มันหนูมีเพื่อสนุกพักอยู่โรงแรมเสียดายเสียดาย
50
เนาะ
เด้อืม
50 บาท
หัวแซ่บ
ยากขนาดหนูก็ยาก
ถุงละ100ขาย50
ขายดีไหม
ขายดีไหม
ขายดีค่ะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ thank you.
ดีดี Oh, check it.
ขนาดล่างค่ะขนาดแมวขนาดยอดอันนี้ค่ะ
Coffee.
โชคดีค่ะ
บสุงามผู้ป้าได้หลายกว่าหมู่ก็ยังสิให้ป้าอยู่คือเก่า
เออ backyard
Oh.
ให้ลูกเราก็ซ้ำให้เราหั้นแหล้วแต่สักว่าให้แม่ย่าว่าบ่ได้ให้ประสันให้เกี้ยว ยอดอ้อยจ้า
โอ้ยอดอ้อย
จ้า
ยอดอ้อย
ถ่ายรูป
ยอดอ้อยยังไปแกงบ่แม่
ยอดอ้อยจ้า อ้อยดำ
Which way?
เอาลงมาไว้ใต้
ได้บ่
แม่บอกว่าให้แกเอาอันรุ่น
มีทุกวัน every day she say have every day.
นอกจากวันพระ
อยากมีครัวด้วยเนาะ Nice.
งามขนาดงามเหรอ
นี่บอกคะ ออกกำลังกาย
ไม่เอาอะไรไม่หมด
เราขายมื้อนึง 2-3 ชั่วโมง ออสเตรเลีย
สวัสดีจ้าครับ Oh, sorry.
Nearly gone. People try to keep life. It's very strong smell when you make like some spicy or something, some food.
Ah, where
<laughs> Little.
ไว้ส่วนอามแซ่บไหม
แซ่บ งามงามเนาะงามเลย Do you want to you give you to try?
โอ้
<laughs> อร่อยไหมอืมผักหวานเนาะ
Very sweet.
อืมฮะ
อร่อย
อร่อย
ชอบไปดีไหม
ขายดีค่ะ <laughs> งามอีหลีงามค่ะ
อืม
Yep.
100 baht.
You want to? Oh, up to you.
Oh,
โอ้ยอยาก ได้เห็ดนั้นไปนึ่งกินเด้
hard for me to eat. Take a while to chew. <laughs> ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะโอ้ผักหนามงามแท้อันนี้มันคิดหลายน้ำอยู่โรงแรมมันบ่มีครัวเฮ็ดมาเบิ่งแล้วสะอ่อน Look nice, this one. Very nice. It's growing around creek, creek.
Uh-huh. Natural.
Natural, yep. Nice.
Color.
Eggplants. The eggplants. So in Australia, bigger than this one.
Yeah, much bigger.
Remember purple one? Yeah.
ขอบคุณค่ะโชคดี
ครับ
A lot of color.
Chicken
Oh, nice.
and a rice. It's kind of rice.
40 บาท
Oh,
Yeah.
ไม่แพง
เออ
This they say have a style Singapore style.
<laughs>
<laughs> Look ดูดีมากเลยนะ
ค่ะ
Look nice.
Does look nice.
Quite good, yeah.
ใช่ใช่ใช่
You want to try? Just support her some. This one fried chicken.
Yeah.
This one like boiled chicken, like steamed chicken.
Yeah.
This mix steam and fry.
Don't have sauce.
Yeah, they have sauce inside already, and the rice as well.
We can buy. We buy it when we come back here or now?
Have to buy now.
Okay.
If you walk, we walk here.
อันนี้ฟรี
เอา
อันนี้ฟรี
จ้ะ You want fry or you want like steam?
เออ
Oh.
กอด
นั่นทอดฝรั่งทอด
อืม
ของพี่เอาแบบนี้
โอเคเป็นสองกล่องนะคะ
จ้ะเอ้พ่อใหญ่อัน
เอาน้ำซุปไหมคะซุปฟัก
เออดีค่ะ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 พ่อใหญ่เป็นทำปลาท่องโกนั่นไปใส่แล้ว
โอเค โอ้มยุดค่ะนี่ค่ะ
น่ะ
<laughs>
น่ายคนเด้
แต่เก่าแล้วก็มาอยู่ไหน
อุทาทอดสังขารมาแต่ออสเตรเลียพู
อ๋อเหรอ
ปีที่แล้วก็เดินมากินปลาท่องโกนี่หล่ะโอ้ย
เออ
Is that man, he sell like bread, you know bread.
<laughs>
Uh,
He off today.
ah.
อื
Just today.
ม
He come from Australia, want to buy this.
Oh.
Cannot. แต่ว่าเราสิลงตอนแรงๆเนาะตอนเช้าเราลงอยู่บอก
อืมไม่ได้ขายค่ะสุดท้ายแล้วแต่ตอนเช้าพี่ลองไปตลาดเช้าหนูนะอยู่ทางหน้าเอ็มเจอ่ะ
โอ้บ่ทันอีกเพราะว่าตอนเช้าพุทธ บอก
บอก
โอ้ตลาดนั้นน่ะ
เออเออ
พี่พักอยู่โชคดีเพลสนี่
โอ
แต่พี่ภาษีพี่ภาษีเข้าอันลงเขาข้อมื่น
้ อืมอืมอืมบ่ได้กินซ้ำ
ไปกันเลย มาพัก3 คืนแล้วล่ะแต่ว่าตั้งใจว่ามา
<laughs> เออเออ
There's a chicken. Nice. It's so nice. Chicken skin they fry very crispy, this one.
Uh-huh.
Everything look nice. Chopstick, look at that. Have hole. Chop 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 อัน
Uh,
รบขายดีบดีเบิ่งน้ำมันหลุมนี้แล้วกัน <laughs> โอ้
จ้าสาธุ
Normally chopstick flat. Now have hole, so can tell she work for this.
ใช่มืออาชีพ
มืออาชีพมาก
มืออาชีพ
ใช่
โอ้แบบนี้คือเขาให้สุนัขนำบอกเขาเรื่องไหนอ๋อ
จ้า
It's a tea shop for pets.
มีอบมีต้มมีทอดจ้ะมี สาม
Some people buy for dog, for
Oh.
จ้า
อืม
ยอดนิยมพี่
โอ้กลุ่มลูกค้าเป็นสุนัขแล้วเนาะบ่
แม่
บ่นอนมาคนเขาซื้อของดีกว่าให้สุนัขไปซ้ำเดี๋ยวนะอืม
แม่
Chicken look nice.
Look nice, yes.
Okay.
Very nice.
หนังไก่ทอดถุงเท่าไหร่คะ
จ้า
ร้านที่เขาขายพวกขายส่งขายแบบเอาตัวนี้ค่ะ เอาตัวนี้สองถุง
ค่ะ
ตัวนี้
That one blood. Oh, I think durian from
ถึงจะรู้ว่ามันใหญ่ขนาดไหน
jackfruit.
นี่ this one
Ah,
very nice สวยงามมาก
แล้วเคยกินบ่เลยนี่
เคยค่ะเคย She say have you try this one before?
I tried before. ดีมาก
แซ่บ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 อีหลี
แซ่บแซ่บแซ่บ
ขายยังไง
โลละ60จ้า แป๊บนึงค่ะ
เอาไม่เละ แต่แบบนี้คงสิบขายนะแบบนี้เป็นลูกเนาะ
โอเค you give you
ถ่ายอยู่บอก
โอ้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จะขายแล้วมันเอาไปยาก
โอ้
เดี๋ยวที่อยากได้นะเห็นไหมคะบอกขายมันอยากได้
เอาไปโลดค่ะเอาไปโลดยก
อยู่
เลยค่ะ
very good ไหม good ไหมคะ
โรงแรมต้อง โรงแรมไง
ขนมใหญ่ อร่อยไหม
อร่อยมากมาก
แกะจังไหนเนาะอยู่โรงแรมเนาะค่ะ
ลูกใหญ่ค่ะ
สิเมื่อนี่ความมืด
ลูกไงเท่าใดน่ะ
ขายไปคิดหลายว่ามันต้องเอาขึ้นโรงแรมโต
ลูกนั้น 33 กิโลค่ะ
เอาก็เอาไว้รถนะคะ
ซื้อมากิโลละ20 บาทแล้วค่ะ
มันสิอยากมันสิย่อยดอก
อันนี้เอา
รถเขาห่วงรถ
ว่าหลายแล้ว
อยากได้อยู่ถ้าหน่วยน้อยก็แม่จะเอาอย่างเดียว
มาทุกวันค่ะพรุ่งนี้ค่อยมาเอาก็ได้จะไปน่ะ
Tell her,
อะไร
tell her I was going to buy some, but I'm now full. But
เพิ่นว่าเพิ่นอยากซื้ออยู่แต่ว่ากินบ่ได้อิ่มพอดีบ่ได้ซื้อดอกเพิ่นว่า
หมดแล้ว หมดแล้ว
You should, I think you should.
<laughs> I will, I will,
เอาเท่าไหร่คะ
แมน
I will.
แมน
เพิ่นว่าคันกินเบิดนี่น่ะอิ่มพอดีว่าสิซื้อบ่ได้ซื้อซ้ำเพิ่นว่า
มันนวลใหญ่ มันนวลใหญ่
ฝรั่ง discount ค่ะฝรั่ง discount.
ลดราคาให้ฝรั่งอยู่บ่เพิ่นเอาโอ้
โอ้
No.
ยมีแต่เขาสิบวกเพิ่มแล้วบ่
Oh,
โอ้ยเพิ่นว่า
okay.
เอาเท่าไหร่
นุ่นค่ะนุ่น
เอากี่บาท How much?
นุ่นค่ะ
You can tell her 20 30.
Oh, okay.
กำลังคิดตัวเลขไทย
Six. หนึ่งสองสามสี่
60
หก
บาท
หกหกหก
6ชิ้น
หก six pieces, yeah.
6 pieces. You can tell price.
Okay. 50 บาท
ฮะ
50 บาท50 บาท
50 บาท
อ่า
อืม เดี๋ยวขายให้เรา
She said she's not happy to sell for you now.
Why?
Change my too late.
Why?
You speak too slow, she said.
Huh? Oh.
Just kidding. <laughs> บ่หยอกว่าแม่ค้าบ่ขายให้แล้วเจ้ากว่าสิตอบคำถามได้ก็เลยว่าสิอุ๊ยเพิ่นว่า ผักเน่าไหม
ไปเฮียนบอกพี่ชื่อใดภาษาลาว
อันพี่ก็เป็นผัวเมียกันนี่แหละพี่อยู่ออสเตรเลีย
โอ
แต่ว่าป้กติงานตอนที่เจอกันพี่อยู่ดูไบ
โอ้
แต่ว่างานของเขาคือหางานให้คนไทยติดต่อกับเจ้าของบริษัทนู่นนี่นั่นแล้วกับแนะนำสมมติว่าน้องอยากไปทำงานอย่างเงี้ยนะเราก็ประสานงานเขามีความสามารถอย่างเด็กก็เลยภาษามันก็ค่อยๆพัฒนาไปล่ะแต่ว่าไม่ได้เรียนจากแกคือเขามีพื้นฐานมาอยู่แล้วพอรู้จักกันเลยแกก็สอนเพิ่มอีกนะว่าควรจะออกเสียงกันไหนจังไง
ของฉัน
But have to pay.
You have to pay, you Thai.
อันผู้จ่ายมัน เฮาเลยบ่ได้
I pay back later.
บ่ได้แม่นลาวเด้
เดี๋ยวเราก็ให้คือเก่าหันละ
โบอันนี้ค่ะแล้วกับผู้แบกก็แม่นเฮาได้บางทีนะเท่าไหร่ I give tip for them อ่ะเนาะ
ใช่ใช่
เพิ่นทอนยัง
อ้าวอ๋อ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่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 
ไม่เป็นไรไม่ต้องทอนคุณวะให้ทิปค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะโชคดี
ให้ทิป
And fresh from leaf from plant some herbs.
สวัสดีจ้า
You keep clean and put in the bag.
มันก็สิ
เพิ่นเอิ้นว่าหยังคะประเทศ
เอียว เอียวบ้านเฮาเอียน เอียน เอียว
อยู่นู่นมีไหมคะพี่
So we have eel in Australia?
ใช่
ใช่มี How big, how big? I never seen before.
บ้านไม่กินไม่กินออสเตรเลีย
พี่บอกเคยเห็น แต่เขาไม่กิน
อ๋อ
<laughs>
อยู่นี่หนูก็บ่กินคือกัน
พี่ก็เหมือนกัน แต่ยังน้อยนะอาจจะตามพ่อตามแม่กินอยู่ แต่พอเขาใหญ่แล้วเขารู้สึกว่าเอ้ย ไม่
Mm. What's it taste like? Like chicken?
No, it's just like fish.
Like fish?
อื มกับรสชาติก็คือปลาเหมือนปลา
Oh, okay.
ปลารสบ้านเฮาอะนะ ถ้าพี่เคยกินบอกว่า
Which one most popular for people buy? Eel?
อันใดขายดีก็หมู่คนว่า
Tiger fish?
อ๋ออันนี้ค่ะ
This one.
Tiger fish.
Tiger fish. Okay.
ปลาดุก แต่เขาเรียกว่า tiger fish
อืม
ปลาเสือนะ มันมี tiger fish อืม
Okay.
อีเบ้พี่เพิ่นมาประเทศนอกนะเอิ้นว่า tiger fish
<laughs>
ปลาดุกน่ะ
Tiger fish.
Tiger fish
Tiger fish.
<laughs>
Tiger fish แต่เขาก็บ่ค่อยกินกัน หายากยากอันเนี้ยป่านี่นะ It's not seen in Australia.
What this?
ไม่มีแต่
ปลาช่อนมีไหมคะอยู่นู่น
What about that one? I don't know what English call this one.
This one?
อืม
Yeah.
ไม่มี ไม่มีหรอกไม่มี ยาก
ถ้ามีนี่คืออาหารแปลกใช่ไหม
อืม แล้วเขาก็ไม่กินหนังมันอะนะ เราเนี่ยกินหมด ยิ่งอันนั้นมันถูกซอสถูกอย่างที่หมักมันแซ่บ ของเฮาอ่ะ อันนี้คือของ จะมีปลานิ่นปลานิ่นน่ะมี
นี่ที่มาเที่ยวไทย
นะที่เป็นคนนิคม แต่ว่ามาพักอยู่สกลนคร2 เดือน
ที่มาจากประเทศไหน
ประมาณนี้ ออสเตรเลียจิงโจ้นะจิงโจ้ มันมีอีกเมื่อมีประเทศหนึ่งของยุโรปออสเตรียออสเตรียของยุโรปแต่นี่ออสเตรเลีย ของเราจิงโจ้
ขอบคุณนะคะโชคดีโชคดี
ขอบคุณมากจ้าโชคดีเด้อ Second time.
เออ
โอ้เพิ่นว่า
เผ็ดไหม
เผ็ดจ้า อันนี้ก็ได้เนาะข้าวคั่ว
เผ็ดไหม
เผ็ดจ้า
ถุงละ 50
They say เผ็ดจ้า They say
เผ็ดจ้า
เนาะเอาพริก50ข้าวคั่ว50
ค่ะ
โอเค
อืม
ก็ต้องกะได้ดีแม่อาจารย์เลยแต่เราเห็นบ่ได้คือเขา เอาอันนี้เลยนะสนอจังตักยายนั่น
อืม จ้า
จ้า ข้าวคั่วพ่อยังแม่ ได้ลาบ เฮ็ดลาบแล้วค่ะ ลาบ
50พอดีร้อยบ่คะ
ค่ะ
แม่น
อันนี้เหรอคะ
ถ้ามันเพชรอีกอ่ะ
เข้าไทยได้
อาจารย์จะมา
หนูไม่ได้เห็นดุยายหนูเห็นแบบว่า
บางคำ
อาทิตย์ละแล้วแต่มื้อนะ
เฮ็ดบ่เหรอ
จ้ามาพริกอันนี้เพชร
จักเฮ็ดอีกแล้ว จ้ะโอเคค่ะ
Buffalo skin เลอะ
เออ ใช่
อืม
สวัสดีจ้า ขายดีไหม
ขายดีจ้า
ดีดีดี
โอ้ยกุ้งเนาะ
20 baht for
For group, group like this, group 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 เพิ่นว่าโอ้20
20 บาทอ๋อโอเคโอ เค โอเค
บาทมันบ่ได้มันก็บ่แม่นแล้วเพิ่นว่า <laughs>
Okay, how to cook? Just boil.
So sometimes just roast with salt or sometimes mix with shrimp or spring onion, mix many many, and you can eat from fresh as well.
Ask if she lose money, jump away and run away.
เพิ่นว่ามันบ่หนีไปเบิดมันบ่เต้นไปเบิดบอกเพิ่นว่า
พอไหว
ไม
No?
่ not
<laughs> Okay. เออ ครับคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โชคดี
ค่ะ
ไปใส่คะก็สิออกได้คะ เป็นหมอนวด
อ๋อชี professor
โอ้มัวชิป
มาสอนมืออาชีพมืออาชีพ
ใช่ใช่ใช่
นะ ไปซื้อของบ่
นอนแล้วเนี่ยขายของ
คน ขายกุ้งนำบ่
ครับผม
โอ้ย so his wife sell shrimp.
Oh, that's his wife.
เออ
<laughs> Oh, lucky man.
He waiting for her.
Tell him he's lucky man.
โอ้ยโชคดีขนาดเด้อเพราะเป็นผู้ชายที่โชคดีเด้อว่าซั่น
Oh, oh, bye. Bye. Bye, ขอบคุณนะคะ
อ่าฮะ
โชคดี
โชคดีค่ะ
โอเค.